จบไปแล้วจ้า อี พี ห้าจ้า
อี พี ห้าจบไปแล้ว โอ๊ยเธอฉันน้ำตาไหล
เป็นแบบ
มันแบบมันซาบซึ้งอ่ะ
ซึมซึม
มันเหมือนแบบสิ่งที่ฝันไว้แล้วมันได้เกิดขึ้นในหน้า
เป็น
เอ
จอแล้วออกปะ
จริง
อ
เออ แต่ช่างมันเถอะทุกคน แต่บอกเลยว่า อี พี นี้ก็คือว่าทุกคนต้องยอมรับว่า เราหาคิวมาอัดกันนานม
นานมา
จริงทุกค
าก
กคือขอโทษที่ให้รอด้วยนะคะ
นกว่าจะ ลงตัว
ใช่
เพราะว่างาน
ใช่
เอ่อ
เออ
เขาเรียกว่าไงอะแบบหนักหน่วงมาก
หน้าที่การงานมันแบบ
ทุกคนดูนี่
บีบครั้น
ใส่เสื้อกีฬาสีว่า
ซึ่งราศี
สัปดาห์นี้สัปดาห์กีฬาสี
จริง
นั่นแหละ
กลับบ้านดึกดื่นทุกวัน
เตยก็ต้องเตรียมงานแต่งอย่างนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
เออ เออ บ้าบอ
เออมันแบบเนาะกระชั้นชิดกันไปหมดเลยทุกคน
เออ ใช่มันแบบทุกคนมีหลายอย่างที่จะต้องจัดการ
ใช่
แครี่เนาะแต่ก็เราไม่ทิ้งทุกคนแน่นอนนะคะสุดท้ายก็หาเวลามาช้ามาช้าแต่ก็
นะคะทุกคน จริง
เหมือนใช
มานะ
มาช้ามานาต่ลอด
มา เฮ้ย อี พี นี้
เป็นไงคะ
สนุกมาก ฉันชอบมาก
มันมันแบบมันมีฟินมันมีหลากหลายอารมณ์นะ
เออมันเป็นเป็นเป็น
หลากหลาย
อันเนี้ย
เป็น อีพี
อารม
ที่มีหลาก
เออ
ณ์
หลายอารมณ์มากคือ
จริง
เรื่องฟินอะไรเงี้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม
อืม
อืม
แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ย ไม่รู้ทุกคน อันเนี้ย ไม่รู้ว่าจำผิดหรือจำถูก แต่รู้สึกว่าในหนังสืออ่ะ
อืม
มันจะไม่ได้มีเล่าเรื่องทะเลเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เป็น
อันนี้ อันนี้นะเขา
ใครที่อ่านก็มา discuss กันได้เนาะ
คืออ่านแต่ว่า
หมายถึงแบบ
จำไม่ได้อ่ะ
เออว่ามีอยู่จริงหรือว่าไม่มี
หรือว่าแบบอะไรสักอย่าง
เพราะว่ามันก็อ่านกันนานแล้ว
นานมาก
ใช่แต่ว่าเท่าที่ขับใครขับข่าคือมันไม่ได้มี
ไม่ได้มีทะเลมาเกี่ยวข้อง
ไม่มีอะไรเลยในทะเลอะนึกออกปะ
เออ
ส่วนใหญ่จะชีวิตมหาลัยเนาะ
มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ล้วนๆเลยเออเหมือน
อืม
เออแต่
กันเท่าที่จำได้
อันนี้มันแบบเหมือนเป็นการมาตีความใหม่แล้วเรื่องใหม่ของของทีมของผู้กำกับหรือเปล่าที่
หรือเปล่า
ด้วยแหละแต่ว่า
แต่ว่า มันก็มีความสนุกและเข้มข้นในแบบในในแบบในแบบเนี้ยในในแบบในแบบเวอร์ชันซีรีส์ที่มันไม่ได้เหมือนกับตัวนิยายเลย
อ๋อ อืม อืมอืม
ถามว่าชอบไหมชอบ
อืม
แต่แค่แบบอู้เซอร์ไพรส์ว่าเอ้ย
อืม
มีแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนตอนในนิยายเขามีเรื่องปมคนรักเก่าไหมนะอันนี้คือจำไม่ได้เลย
นี่ก็จำแม่เหมือนกัน
อันนี้คือแบบ
คือคือเท่าที่จำได้เท่าที่จำได้อ่ะ
ลืมอะว่ามีไหมนะ
พอแบบเหมือนแบบได้สายรหัสพี่ก็พี่อาร์คก็กวนตีนกันไปกันมาแล้วก็มีวิศวะสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะมีตัวแปรอีกเรื่องหนึ่งไปเลยใช่ไหม
มีตัวแปรเออมีตัวแปรอีกเรื่องนึง
มันจะมาจากวิศวสัมพันธ์อะถ้าจำไม่
ใช่
อืม
ผิดอะ
ซึ่งในหนังสืออ่ะ ตอนจบเล่มหนึ่งอ่ะเหมือนยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยมันนานอยู
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าใน่เล่มหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการเหมือนแบบว่า สระตะกับตัวเองอะว่าคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบคือพี่อาร์ก็คือเปิดเกมบุกแต่เยน้องอาร์มเราก็คือยัง
ความรู้สึกเป็นยังไง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยจนแบบจบเล่มหนึ่งเลยบอกว่าที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอแล้วแล้วถึงไปเล่มสองอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ย
อืม
ก็คือแบบ แต่ก็คือสนุกอะทุกคนชอบอะซีรีส์ชอบเลย อีพี
ใช่แต่แต่ก็เป็นการตีความที่
เนี้ย
คล้ายๆกันแต่ว่าปรับให้มันมีอะไรมากขึ้นแหละเนาะ
อืม
คือคือคือต้องก็ต้องยอมรับว่าในหนังสือมันมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากมันก็เล่าเรื่อง
อืมอืม
อืม
ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอมันทำเป็นซีรีส์ทุกคนถ้ามันเล่าตามหนังสืออ่ะมันก็อาจจะแบบว่า
ไม่
เลื่อยเปื่อย
เลื่อยเปื่อยน่าเบื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะรายละเอียดมันเยอะอยู่นะ
ใช่แต่พอมาเนี้ยมันเลยแบบเหมือนเพิ่มสีสันเพิ่มมิติ
เออ
อืม
ของตัวละครเพิ่มมิติของซีรีส์เข้าไปให้คนดูได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รอลุ้น
ตัวละคร
อืม
กับความสัมพันธ์ของคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับการที่เอาปมของตัวน้องอาร์มมาที่บอกว่าจะรักใครไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่าเออ
เออมีมีปมเรื่องคนรักเก่า
เออ น่าสนใจเพราะว่าด้วย character ของพี่อาร์คอ่ะเขาก็จะเปิดเกมบุกเพื่อซื้อใจเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
อืมอยู่
เหมือนกับว่า
ม
แล้ว
จะมาเป็นแสงสว่างในจิตใจของน้องเขาอีกครั้งหนึ่งใน อีพี
อืม
นี้
อยากจะให้เขาแบบเปิดใจอยากให้เขาแบบเรียนรู้เราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้น้องแบบเชื่อ
เออ
อืม
ใจอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า คือเราฟังประโยคที่แบบไอ้เจ้าแฟนเก่าพูดแล้วเรางงไงทุกคนเราแบบ
หา
ฮะ
เออ
พูดว่าอะไรนะ
มันดูแบบมาจาก
จริง
อยู่ๆก็โผล่มา
คือ คือไม่รู้ว่าเขา
ตั้งใจ
จะ
อ่ะ
เล่าเล่าเล่าปมของแฟนเก่ายังไงคือด้วยตัว
เออเออยังไง
dialogue ที่อาร์มกับแฟนเก่าพูดอ่ะมันพูดแค่ว่าอาร์มเราเลิกกันเถอะ
อืม
อาร์มอย่าคิดนะว่า
คืออาร์มคิดว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอาร์ม
มีอาร์ม
แล้วก็พูดอะไรอีกวะ
เมื่อกี้ก็ไม่รู้
คือเรารู้สึกว่าแบบอาร์มคิดว่าเราอยู่ไม่มีอาร์มถ้าอะไรน่าสงสารอาร์มก็ ไม่ต้องรักใครอย่าไปรักใครอีกเลย
เออ
ก็เลยงงว่า
มันดูแบบ
ฮะ
ยังไงเข้าใจไหมว่าสมมติว่าคนเราจะบอกเลิกกันก็คือเราไม่ได้รักกันแล้วปะ
อืม
เออ
คือแบบ
แกนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออคือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้ากันแต่ว่าอันเนี้ยจากที่เจ้าอาร์มพูดเจ้าอาร์มเล่าอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าอาร์มอ่ะมันรักแฟนเก่า
รักรักรักแฟนเก่าอยู่
เออแต่ว่าแฟนเก่าอ่ะ
ไม่ได้รู้
อาจจะไม่รู้สึกอะไรแล้วหรือว่าเออรู้สึกแปลกๆหรอหรือยังไง
มีความรู้สึกอะไรบางอย่าง
อืม
เลยแบบเออทำให้เขาไปต่อไม่ได้ก็เลยแบบบอกเลิกแต่ว่าสิ่งประโยคที่แฟนเก่าพูดอ่ะ
งง
มันให้ความรู้สึกว่าน้องอาร์มไม่รัก
งง
ใช่
เออใช่
นึกออกไหม
เออ
คือคือจากที่เราแปลความที่น้องพูดเรารู้สึกว่าความเข้าใจของเรามันแปลได้ว่าอาร์มมันไม่รักเราแล้ว
ก็เราก็เลยทิ้ง
อาร์มสงสารเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยเลยแบบเลิกกันเถอะแต่ก็งงไงว่าแบบก็อาร์มมันก็ ดูรักไม่ใช่เหรอวะเออไม่งั้นมันจะฝังใจมาขนาดนี้หรอหรือว่ายังไงอ่ะ
ก็ยังรักอยู่นี่หว่า
หรือว่าทุกคนเข้าใจยังไง
เออทุกคนเข้าใจยังไง
เออทุกคนอธิบายได้นะคือ
มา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 
คือเราอะถามพี่เต้ยว่าพี่เต้ยแปลให้เราฟังอีกรอบดีคือก่อนที่จะอัด recap เราย้อนไปฟังน้องพูดอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งงงเหมือนกันทุกคนว่าแบบ
งงครับ
ใช่คือเขาจะทำให้แบบ อ่ะไม่ได้รัก
มีโปรเหรอหรือไง
แล้ว หรือยังไงแต่ว่าประโยคที่พูดมันมันวนๆกำกวมแปลกๆเออ
อืม จริงขอฟังอีกรอบทุกคน
เออ เดี๋ยวให้ทุกคนฟังไปพร้อมกันนะคะ
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ
อืม อืม
อามคิดว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอามอะ
อามคิดว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอาม
มันเหมือนอามเหลือแค่ความสงสารอะ
เดี๋ยวให้
อามอย่ารักใครอีกเลยนะ
แปลว่าอาร์มก็ต้องทำอะไรให้เขาไม่ไม่พอใจอะดิ
เพราะมันจะทำให้เขาเสียใจ แบบที่เราเสียใจอยู่ตอนนี้
เออแล้วมันคืออะไรหรือว่ามันจะมีขยายต่อไปอันนี้ก็ไม่รู้นะ
เออ
ไม่ถ้าพูดแค่ถึงตอนนี้เรายังไม่รู้สาเหตุที่ทำไมผู้หญิงเขาถึงรู้สึกแบบนี้นึกออกปะ
ประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับผมอะ มันเหมือนคำสาปเลยอะ
เออเหมือนคำสาปว่าแบบอย่าไปรักใครอีกเลยนะ
อืม
คืออย่าไปรักใครอีกเลยนะถ้าจะทำให้เขาว่ารู้สึกเหมือนเราว่าแบบเหมือนกับอามสงสารอะ
สงสารอ่ะเออ
เออเข้าใจไหม
อืม
คือมันอาจจะยังไม่ชัดเจนว่ามันมีมูลหรือมีเหตุอะไรที่ทำให้มาถึงขั้นต้องบอกเลิกอย่างเงี้ย
อืม
เออ
หรือคือเพราะด้วยความที่มันเล่าแค่นี้ไงนึกออกไหม
ใช่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหม
มันเลยก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงหรือว่ามูลเหตุที่มันโยงมาถึงเหตุการณ์บอกเลิกกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออ
นึกออกไหม
ใช่คือแต่ว่าด้วยความที่พอเราดูใช่ไหม
เราดูแค่นี้อ่ะเราดูแค่นี้อ่ะ
เราดูมาอ่ะเราเราดูที่ไอ้เจ้าแซนอ่ะบอกเพื่อนว่าแบบคนอื่นเขา move on ไปถึงไหนแล้วอยากให้มึงแบบมีเปิดใจมีรักใหม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือเราอ่ะเลยรู้สึกว่าจริงๆตัวน้องอาร์มมันก็ต้องรักคนคนนั้นมากๆถึงฝังใจขนาดนี้เลยไม่
ใช่ รักคนนี้เออ ใช่
move on เลยไม่ไปไหน
ใช่
เลยรู้สึกว่ารักใครไม่ได้อีก
เพราะว่าเนาะ
แต่ประโยคที่น้องผู้หญิงพูดมันดันดูเหมือนกับไอ้เจ้าอาร์มอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลย
เออกับเขาเลยอยู่อยู่ก็เพราะ
เออแล้วเราก็เลิกกันเถอะ
ใช่เออ
สงสาร
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ
เพราะว่า คำพูดของคำพูดของเพื่อนจากคำบอกเล่าของ
ใช่
อาร์มอ่ะมันดูเหมือนอาร์มยังรักคนนี้อยู่
ใช่คือแบบมันมีอะไรบางอย่างที่แบบฝังใจหรือว่ามันดูเป็นความรักที่ต้องเลิกทั้งทั้งที่อาจจะไม่ได้อยากเลิกหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ
แต่ประโยคที่น้องผู้หญิงพูดมันดันแบบเรารู้สึกว่าแบบไอ้เจ้าอาร์มมันดูแบบไปทำผิดอะไรมาหรอหรือว่าไปแสดงออกยังไงทำให้น้องรู้สึกว่าแบบมึงอยู่เพราะมึงสงสารกูไม่ได้รักกูอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันเลยรู้สึกขัดกับสิ่งที่เพื่อนพูดอะไรแบบเนี้ยเออมันเลยทำให้เรางงๆ
เอาเป็นว่ามา มาพูดคุยกันได้ค่ะ
เออ discuss ได้
discuss กันได้ทุกคน
อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงเหมือนกัน
ทุกคน
คือเพราะว่าด้วยแค่มันบอกเล่าแค่เนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงหรือว่าเขาอาจจะมีการขยายความต่อ
เออ เออใช่ เออ ตอนหน้าอาจจะมีอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
แต่ แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าน้ำหนักของเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้สำคัญในเส้นเรื่องอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็คงไม่อาจจะมาขยายต่อก็เอะอ๋ออยู่หรือว่า
เออไม่ได้สำคัญหรอกแต่แบบ เอออเฉยๆเออมันแค่เอออประโยคเฉยๆอืม
หรือว่าใครแบบคิดเห็นยังไงก็เมากันได้แต่อันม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 ันฉากเนี้ยมันมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำเรารู้สึกเอะอ๋อในในตลอดทั้ง
จริง เออ
อี พี นี้
ใช่พอฟังแล้วแบบ
อืม
ต้องขมวดคิ้วนิดนึงว่าว่าตะกี้พูดว่าอะไรนะเราฟังผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไอ้เจ้าน้องอาร์มอ่ะมันฝังใจไม่กล้ารักใครอีกแต่ว่าพอพี่อาร์เราฟังพี่อาร์ก็รู้สึกว่าแบบอยากให้น้องลองแบบเปิดใจ
อืม จริง ลองเปิดใจดู
ใจ
ให้เขาดูสักครั้งหนึ่งแบบมึงเชื่อใจกูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตัว คือตัวของพี่อาร์กอะพอเขาเหมือนเขาได้รับรู้เรื่องราวอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งรู้สึกอยากจะดูแลคนนี้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงพยายามที่จะป้อนคำถามว่าไว้ใจกูไหมกูอยากให้มึงเปิดใจ
อืม อืม เออ
อืม
นู่นนี่นั่นคือจริงๆเขาอะพี่อาร์กอะคือเขาพร้อมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าแบบ รอน้อง
เออคือเขาชัดเจนนะเขารอน้องแบบทำความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ
อืมชัดเจน
ใช่
แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
เนาะ
แต่มันมันน่ารักแหละ อี พี นี้เรารู้สึกว่าแบบ
อืมใช่ใช่มี
มันเป็นตอนที่จริงๆพี่อาร์คมันแสดงความรู้สึกออกมาเยอะม
แบบชัดเจนอยู่นะ
เยอะมาก
ากใช่ว่าแบบมันคิดยังไงมันรู้สึกอะไรมันกล้าพูดกล้าบอกพี่ตะวันหรืออะไรแบบเนี้ยมันมันกล้ายอมรับกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบพี่อาร์คมันแสดงความรู้สึกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเหลือแค่แบบให้น้องอาร์มแบบเปิดใจแล้วก็
ใช่
เดินเริ่มใหม่ด้วยกัน
ทำความเข้าใจไปกับสิ่งสิ่งนี้อะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ยเออซึ่งน่ารัก
แต่ว่าพี่อาร์คพี่อาร์คก็คือต้องถ้าพี่อาร์คเข้าใจน้องอาร์มพี่อาร์คควรจะบอกตรงๆอธิบายให้
อืม
อืม
ชัดเจนมันจะแบบว่าราบรื่นมาก
เหมือนที่บอกกับเพื่อน
จริง
ใช่
ว่าชอบบอกบอกพี่ตะวันว่าชอบไอ้นี่
แบบอย่างนั้นเลย
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยเม็ด
เม็ด
เม็ด
มันแบบรู้สึกแสดงออก
มันไม่
คิดว่าน้อง
แต่ไม่พูด
ค
จะเก็ติไง
ด
แต่ไม่พูด
แต่ยัง
ถ้าพี่อาร์ครู้จักน้องอาร์มจริง <laughs> พี่อาร์คต้องบอกนะคะทำความ
ใช่
เออ
เข้าใจหรือไม่ก็ทำเป็นแบบสรุป
สรุป
สรุปว่า
PowerPoint
สิ่งที่ฉันทำอยู่คือ
PowerPoint อธิ
ฉันชอบเธอ
จริงแต่เอาตรงก็คือว่าสิ่งที่พี่อาร์คเห็นว่าน้องอาร์มมันงงๆอะไรเงี้ยเขาก็รักเขาแบบ
อ่
คือคิด
ยิ่งเขายิ่งเอ็นดู
าเอ็นด
คิดว่าเขา
อ่ะยิ่งเอ็
ู
เอ็นดู
นดูไง
นี่คือคิดว่าเขาเอ็นดูแล้วรู้สึกว่าแบบ
ไอเด็กคนนี้มันน่ารัก
เอออยากจะทำให้มันงงๆแบบนี้แหละให้มันคิดว่าแบบอะไรวะอะไรวะแล้วก็แบบเหมือนหยอกเอินน้องไปเรื่อยๆ
อืม
จริง
อะไรเงี้ย
เนาะแต่ อี พี นี้เป็นเป็น อี พี ที่ตัวของพี่อาร์คแสดงอารมณ์ชัดเจ่นมากๆตั้งแต่ที่ดูมาห้า
ใช จริง
อี พี เนี่ยรู้จักเพิ่งเห็นพี่อาร์คยิ้มเยอะก็คือ อี พี นี้
น้องแบบมีหลากหลายอารมณ์อ่ะ
จริง
จริงเมื่อก่อนเขาจะขึมขึมนิ่งนิ่งเดียวเดียวไป
หน้าเดียว
จริง
อะไรอย่างเงี้ยเธอและได้มีมุมอมยิ้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริง ฉันชอบฉากร้านกินข้าวมากแต่ประโยคอะไรนะหัวสมองคือความจำสั้นลืมไปแล้ว
ที่แบบที่บอกว่าไปเจอนรกอยู่ในนรกที่เพื่อนบอกอยู่ในนรกใช่ไหมที่ไปกินข้าวปลาแกะนะ
เออที่เขาพูดว่าแบบมึงก็เล่นกับใจกูเออนั่นแหละ
ฮะเล่นใจกูเหมือนกันนั่นแหละ
ทำให้กูอะไรนะหวั่นไหวเหรอพูดอะไรอ่ะ
จริงๆก็คือสองคนจริงๆเอา
เอ็นดูอ่ะ
เออ
ตรงคนคนทั้งโลกรู้ว่าเธอสองคนรักกันแล้ว
ก็รู้ว่ารักกันแล้ว
ใช
ว่าเธอสองคน่ดีต่อกันเพียงแต่ว่า
ทั้งทั้งคณะ
ทั้งโลก
ทั้งโลก
แซนยังบอกเลยตอนที่แบบมันดีดดิ้นอยู่บนเตียงอะที่แบบคุยโทรศัพท์กลับมาเขาชอบมึงค่ะเขาชอบมึงค่ะอย่างงี้
ใช่ จริง
คือทุกคนดูออกทุกคน
ใช่
น้องอาร์มมันยังแค่มันยังไม่อยากยอมรับแหละมันก็น่าจะรู้แหละมันรู้แหละ
ใช่
จริงๆอาร์มก็รู้สึกดีใจใจตัวเองก็เต้นเธอ
มันเขินอาย ใช่เต้นอยู่นั่นแหละ <laughs> ต้องเต้นลูกเดี๋ยวตาย
เดี๋ยว เอ้ยถือว่าแบบก้าวกระโดด
จริงต้องเต้นนะคะ ใช่แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนมาเมาท์มอยก็คือว่าพี่เตยพูดทุกสัปดาห์เลยว่าพี่อาร์คชอบใส่เสื้อสีแดง
ใช่
ทีเนี้ยแล้วเราก็มาสังเกตน้อง
เลยสังเกตน้อง อาร์ม
อาร์มก็ต้องใส่สีเหลืองแต่
ชอบใส่สีเหลือง
อี พี เนี้ยทุกคนมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยก็คือว่า
อืม
part สุดท้ายเนี่ยพี่อาร์คอะไม่ใส่สีแดงแล้ว
ใส่ เออแต่เริ่มใส่สีน้ำตาล
ใส่สีที่ใกล้เคียงกับเหลือง
ใส่ ใส่สีที่ใกล้เคียงกับเหลืองแบบครีมน้ำตาลอะไรเงี้ยให้มันมีความ
กลมกลืน
กลมกลืนกันคือ
อยากจะเข้าถึง
เออคือเหมือนคือเหมือนเขาเขาถอดความเป็นพี่อาร์คออกส่วนหนึ่งก็คือความขรึมขรึม
เอ อ
อืม
แล้วเพิ่มความอ่อนโยนลงไปในการที่จะอยาก
สีเข้มสีเข้ม
เออ
อยากจะดูแลเธอความอ่อนโยนที่จะมีความรู้สึก
เออ
อยากเข้าไปในชีวิต
ไม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ไหมแต่คือมันคือความรู้สึกที่เราแบบเห็นนะ
ใช่แต่ว่า ความรู้สึก ส่วน อี พี เนี้ยอาร์มอ่ะมีความใส่เสื้อเหลืองกระเป๋าเหลือง
เหลืองทุกอย่างเลย
แต่ว่า ตอนท้ายที่ฉากดราม่าแฟนอ่ะมีการห่มแบบห่มสีหม่นๆแบบ
เออสีฟ้า
อ่
น้ำเงินยีนยีน
น้ำเงิน
า
ให้รู้สึกว่าคนที่เหมือนกับว่าภายนอกสดใสแต่จริงแล้วว่ามันก็ยังมีความ
มันก็มีความ
feeling blue
แบบ
อื
feeling blue อยู่ในจิตใจอยู่บ้างอันนี้ไม่รู้
มคนที่สดใสนะ
อืม
ว่าเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าคิดไปเองสังเกตดูจากการแต่งกาย
ในฐานะคนดูในฐานะคนด
สีเออ
นะคะคนดู
ใช่คือเราอะเริ่มมาจากดูปกที่พี่เต้ยทำไง
ู
อืม
แล้วแบบพี่เต้ยพี่อาร์ต้องใส่สีแดงทุกฉากเลยวะหมายถึงว่าทุกทุกทุกเออทุก
ทุกอีพีอ่ะ
อี พี แล้วก็แบบไล่ดูอุ้ย
คือเสื้อช็อปคือคือพอพอเป็นยูนิฟอร์ม
มันจะเป็นโทนแบบโทนโทน warm หมดเลยอะ
คือแบบเหมือนกับว่าเวลาใส่เสื้อช็อปอะเสื้อ
เออ
ข้างในจะเป็นสี
ในก็จะเป็นสีแดง
เลือดหม
แดง
ใช่เลือดหมูแต่พอไปเที่ยวห้างก็เป็นเสื้อสีแดง
ู สีแดง
อะไรแบบนั้นน่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยเขาแบบเล่นกับสีหรือเปล่า
เนาะ คือเพราะว่าถ้าเกิดเราลองแบบมาสังเกตสีแดงก็จะมีความแบบลึกลับหน่อย
เออ อืมแล้วมันเป็นสีแดงที่ไม่ใช่สีแดงสดใส
อืม แบบ
ๆเออสีแดงเลือดหมูมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่สีแดงแบบ
นะไม่ใช่เลือดหมู ฉูดฉ
แบบตะโก
ตะโกน
าด
นอะเป็นสีแดงแบบหม่นๆหน่อยที่แบบรู้ว่าเหมาะกับ
อืม อืมอืม
character ของพี่อาร์
เออที่ดูขรึมครึม
ข รึมๆนิ่งๆที่แบบว่าไม่ค่อยแสดงออกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคลั่งรักอยู่เพราะว่าเป็นสีแดง
อืม อืม เออ จริง
ส่วนตัวของน้องอาร์ของเราเนี่ย
สดใสไง
Color of Joy สี
อืม Color of
อื ม
เหลือง Color of Joy เธอ
Joy เออ
จริง
แต่ว่า อี พี นี้ก็คือมีความหม่นๆเอายีนมาแบบปิดใส่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม เนาะ
ก็นี่ว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะสร้างสัญญาแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้ดีนะคือคน
อืม
เออ
ดูสามารถ get ได้กับ character ที่เขาจะสร้างสัญญาว่าสีที่มันจะแสดงความเป็น character ของทั้งสอง
อืม รู้สึก อืม
อืม
คนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงเนาะ
ดี เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่
ฉันน้ำตาคลออ่ะเธอคือฉันชอบฉันแบบน้ำตาคลอฉันต้องยอมรับว่ามันเลยรู้สึกว่าเออการที่ใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคนหนึ่งอ่ะแบบ
สนุกประทับใจ ซาบซึ้ง
อืม
มันก็แค่นี้แหละ
ใช่ยิ่งยิ่งพอเขาแบบรับรู้เรื่องราวของน้องที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกแบบอยากทำให้น้องมันดีขึ้น
อืม
อืม
มันเลยยิ่งทำให้เราแบบอินมากๆเนาะจังหวะที่แบบโอบน้องมา
เนาะ จริง
มาพิงหรืออะไรเงี้ยคือแบบเออมันมันรู้สึกถึงความอบอุ่นของพี่อาร์คแล้วก็สิ่งที่มันตั้งใจว่าแบบ
จะทำให้เธอได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะทำให้อ่ะเออ ใช
แล้วก็ชอบคำถามหนึ่งที่เขาถามว่า
่
เล่นทะเลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะนี่ยังมานั่งคิดนั่งคิดกับตัวเองเลย
อืม เราเล่นทะเลครั้ง
เมื่อไหร่วะ
เออคือพอได้พูดออก
จำไม่ได้ละ
นานมาก
ไปด้วยแบบล่าสุดเมื่อไหร่คือแบบจำไม่ได้เลยแต่แบบหนึ่งเหตุผลคือเหมือนกับพออายุอายุด้วยมั้งเราอ่ะ
อืมเรา
มันขี้เกียจหมาย
มึงคิด
ที่จะพาตัวเองไป
ถึงว่าขี้เกียจจะพาตัวเองลงน้ำแล้วขึ้นมาอาบน้ำนึกออกปะ
พาตัวเอง ไม่อยากเปียกไม่อยากสระผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่มันคือความขี้เกียจแหละแต่แบบเวลาแบบเห็นอะไรแบบนี้มันก็อยากเล่นนะ
ใช่
จริง
เนาะพอดูฉากอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าโอ้คิดถึงเหมือนกันแต่แบบอืม
ใช่เออ
คือโรงแรมเนี่ยโรงแรมที่เขาไปเนี่ย
อืม
โรงแรมสวยมากจริงอยู่ที่ระยอง
น้องมาอยู่แค่หนึ่งวัน
จริง
มาเพื่อพี่ตะวัน
เลิศมากดีมากอยู่แกลงค่ะ
เอ
น้อยแก
อยู่ที่แกลง
อก็สามารถไปตามรอยได้
เลิศมาก ใช่
นะ
เธอแล้วได้มีต้นสายรหัสพี่ตะวันก็คือพี่ตะวันจริง
ซึ่งตะวันจริงๆเกินคาดเหมือนกันนะด้วยความที่เราไม่ได้ดูตัวอย่างตอนต่อไปหรืออะไรอย่างงี้ด้วยมั้งไม่รู้ว่าถ้าเกิดดู
ๆใช่
อี พี ที่แล้วจะมีไหมจะได้เจอเขาไหมอะไรอย่างงี้นะ
เออ
แต่แบบเออพอเห็นแล้วก็แบบว้าวอยู่นะ
ว้าวซ่าเนอะ
ต้องบอกว่าสายรหัสเขาหน้าตาตาดีจริงๆเออเทวดามาก
จริง และเป็นคนติดติดหมดทุกคนเลย
ใช่ชอบ
งง
ชอบมากไม่ขาย
ไม่ขายก็เห็นยังเปิดอยู่อะค่ะอ๋อปิดแล้ว
ปิดแล้ว ไม่อยากขายค่ะ
ไม่อยากขาย
น่ารักอะ
เออ
เจตะวันน่ารักมาก
ใช่
เธอ
สนุกอะทุกคน
ขออีกนิดได้ไหม
อยากดูต่อแหละ อืม
อีกคู่หนึ่งอะ
หวานอยู่นะ
มึงน่ารักมาก
บอกแหละคู่นั้นน่ะตะโกนออกมาเลย
มึงน่ารักมากต้องยอมรับเลยว่า
เขาตรงไปตรงมาตลอดนะคุณปอนอะ
เค
เออตรงไปตรงมาตลอด
เคมีคู่
อืม
มาร์คปูนคือแบบอร่อยแบบ
เออมัน
ดี
คือ
ได้
คือได้มากแล้วคือแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันดีอ่ะมันหวานมากอ่ะเธอและคือการกระทำของของลุงอ่ะของ
หวานหวานหวาน เขินเขิน
มึงเขินมากเลยนะมึง
ก็คือบุกไง
บุกไง
คือแสดงออกมาตลอดพอรู้ว่าฉันชอบเธอก็คือบุกมาตลอดลุงปอนไม่เคยไม่แสดงออกแต่ว่ายายยายน้องแซนมันก็รู้มันรู้ทัน
เออบุกเดี่ยว
เฮ้ยนะเส้นฉับตะจับตีหมอนน่ารักมาก
หมด ทุบ
เออ
อืมน่าจะให้เขาอยู่อะไรเงี้ยเอ็นดูมันอะ
หลอกแอบจุ๊บเหม่งด้วย
เออ โอ้จริงไอพวกลุงมันร้าย
ลุงเลิศนะ
จริง
อืม
เดี๋ยวกวินเขายังมาก
เออน่ารัก
คุณวอร์มเหรอ
เออคิดถึงเขาอ่ะ
คุณวอง
เออเขายังเหมือนเดิมเลยเนาะเออหล่อเหมือนเดิมใส่เสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยแบบเป็นลุคแบบหล่อ
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยจริง ทั้งหมดทั้งมวลคือสนุก
สนุกมาก
จริงสนุกมากแล้วก็หลากหลายอารมณ์จริงๆ
ฟินมากเลยอะเธอ
ใช
เนาะใน อี พีนี้ก็
่
เนาะ
ไม่รู้แหละว่าตัวอย่างตอนต่อไปไม่ได้ดูไง
ไม่ดู
ไม่ได้ดู
พี่เต้ยมันปิดไงก็เลย
เดี๋ยวรอ
ไม่ดูหรอก
ไม่รู้แหละว่าแบบ
อดทนรอกันหน่อยนะทุกคน อีพีหน้า
เป็นอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นวิศวะสัมพันธ์แล้วแหละ
ใช่
เนาะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเกริ่นมาแล้ว
น่าจะวิศวะสัมพันธ์แหละ
ต้องเปิดตัวนี่มาแล้วหรือเปล่า
เออมีตัวแปร
เออ
ตัวแปร
สำคัญ
ตัวแปร
สำคัญที่มาจากมหาลัย
มีคำบงคำใบ
อะไรอื่น
ใช
บัดดงบัดดี้
่ อยากรู้เลยว่าตัวว่า buddy ที่มาจากต่างมหาลัยจะเป็นใคร
ใคร
อืมใครจะมา
เนาะ
รอ
ใครจะ
เล่น
กันใจจดใจจ่อ
มาเล่นเออก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันใน
อืม
อีพี
จ้า
หน้านะคะทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้า
ครับผม สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย